สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม พบกับถนอมศักดิ์ Channel เช่นเคยครับ EP นี้ครับผม EP นี้ก็จะพามาสักการะ ไหว้ศาลนะ สมเด็จพระนเรศวรครับ อยู่ที่ค่ายอรัญนะครับอรัญญประเทศนะ อยู่ที่ค่ายอรัญญประเทศของเรานี่เองนะครับผมนี่เลยครับ บรรยากาศรอบๆนะแต่จะ ขึ้นไปไหว้สักเอาบรรยากาศรอบๆศาลมาให้รับชมก่อนนะครับนะนี่เลยครับผม นี่เลยเป็นสระบัวข้างๆเนี่ย สระบัวข้าง ได้มีโอกาสผ่านมาครับโอ้เพิ่งเป็นเด็กอรัญแท้ครับ เด็กอรัญแท้เพิ่งจะได้ลงมากราบไหว้ขอพรท่านนี้แหละ นะครับผมนี่เลย นี่นะครับผม พระบรมราชา อนุสาวรีย์นะครับผม สมเด็จ พระนเรศวรมหาราชนะครับผมอยู่อำเภออรัญจังหวัดสระแก้วนะครับผมนี่เลยนะ นี่เลย ไปเดี๋ยวขึ้นไปขอพรไหว้ สักการะบูชาท่านครับผมขึ้นไปด้วยกันเลย ไปไหว้ขอพรด้วยกันครับพี่น้องครับไป นู่นเลยครับ เป็นเด็กอรัญแท้ๆนะครับผมเพิ่งได้เคยเข้ามานะครับ ก็มี นายสิบท่านหนึ่งนะครับที่รู้จักกันสมัยเป็นทหารนะครับผมที่ท่านเป็นครูฝึกเป็นครู นะครับ ก็มาประจำการอยู่นี่นะก็เลยได้มีโอกาสนะครับผม ก็เลยได้มีโอกาส ได้แวะลงมาหาแกด้วยถือโอกาสได้ มาไหว้ศาลด้วยเลยนะครับนี่แหละ นี่ครับ อันนี้เป็นชื่อช้างไพนะครับ นะเจ้าพญาปราบไตรจักรนะนี่เลย นะครับเป็นชื่อช้างของท่านไอเชือกนู้นว่า เชือกนู้นมีชื่อว่าอะไรนะครับ มีสองเชือกที่อยู่ซ้ายขวาขององค์ นะครับเดี๋ยวจะพาขึ้นไปไหว้สักการะนะครับ พายท่านนี้ชื่อว่านะ ดูสิครับ ชื่อว่าเจ้าพญาชัยยานุภาพนะ นี่เลยนี่เลยครับ โอ้โหนี่ฮะมีภาพ สมัยรบนี่เลยข้างๆประมาณนี้นะอย่างนี้เลยครับผม โอ้โหนะครับไปเดี๋ยวขึ้นไปไหว้ขอพรกันครับ ขึ้นไปด้านบนเลยนะ ไหว้ศาลขอพรกันเลย ได้มีโอกาสเข้ามาเพิ่งได้เข้ามาเลยครับเป็นค่ายทหารนะครับเป็นของค่ายทหารนี่นะครับนี่แหละฮะ เป็น ท่านกำลังเทอะไรอ่ะเขาเรียกว่าเทอะไร เทน้ำ ที่ว่า ตัดขาดจากพวกพญาพวกเมืองพม่ารามันหรือเปล่านะเนี่ยที่ว่า ไม่ขึ้นกับพวกพม่าอีกแล้วเนี่ยนะฮะ นี่เลยครับผม เดี๋ยวผมจะ ไปไหว้ด้วยกันนะครับผม ไปครับคุณผู้ชม ไหว้ขอพรกันเลยครับคุณผู้ชม นะครับ นี่เลยฮะ มาด้านนี้ก็จะเป็น ตีฆ้องสักหน่อยครับเอาฤกษ์เอาชัย นี่เลย ตีฆ้องเอาฤกษ์เอาชัยหน่อย นะครับเพิ่งได้มีโอกาสได้เข้ามาไหว้ครับคุณผู้ชม นี่ครับ องค์พระ นเรศวรของเรา ที่กอบกู้แผ่นดินนะครับ จากพม่ารามันมานะนี่แหละ ได้มีแผ่นดินอยู่นะครับ เดี๋ยว เข้าไปคุยกับ จ่าสักเล็กน้อยครับผม สิ่งที่รู้จักกันนะฮะไปจะคุยกับแก นี่ครับนี่จ่าของเราครับผมนี่ครับครูฝึกของเราเอง
มาแล้ว
ดีต้องครับผม
นั่งก่อนนั่งก่อนใจเย็น
นี่
นั่งก่อน
ท้าดิคว้างระเบิด
กว้างเลย
กลางเต้นครับนี่เลย โอ้มันครับยุคนั้นมัน
เดี๋ยวมันเห็นมันโผล่มาอีก
ไอโย
ไหนนี่
ไอโยอยู่ทางนี้วะ เอ้ย
เดี๋ยว
กองกองกิ้งกอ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 ง กอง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  ความสุขของคน แต่ละคนแตกต่างกัน ความสุขของฉัน ก็คงไม่เหมือนผู้ใด
ตรงนี้ก็เป็นสนามยิงปืนครับผม สนามยิงปืนฝึกพลทหารนี่เลย นี่เลยสถานีเนี่ย ครับผมบัดนี้ที่ไรลำล่าผ้าจากครับมาเยี่ยมจ้าเรามาเล่นน้ำจ้า <laughs> ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปใหม่ๆต่อไปครับ EP นี้ครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เป็นคอนเทนต์